คุณเคยรู้ไหมว่าในอเมริกามีชุมชนหนึ่งที่เลือกความเรียบง่ายแทนชีวิตสมัยใหม่ ชาวอามิชผู้เป็นที่รู้จักจากการปฏิเสธความสะดวกสบายของโลกยุคใหม่ดำรงชีวิตราวกับเวลาหยุดนิ่ง แต่ภายใต้ไลฟ์สไตล์ที่เรียบง่ายนั้นกลับซ่อนวัฒนธรรมประหลาดใจและเรื่องเล่าที่ไม่ค่อยถูกเปิดเผย ลองจินตนาการถึงประเพณีเกี้ยวพาราสีที่คู่รักหนุ่มสาวนอนเตียงเดียวกัน แต่ห้ามถูกเนื้อต้องตัวเด็ดขาด แล้วในสังคมที่ไม่ค่อยเปิดพูดคุยเรื่องบางอย่าง ความรักและรักและความสัมพันธ์เติบโตขึ้นได้อย่างไร เบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ดูสงบเงียบของชุมชนนี้ อาจทำให้คุณประหลาดใจมากกว่าที่คิด มาดำดิ่งเพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ และประเพณีแปลกตาของชาวอามิชที่มีไม่กี่คนเท่านั้นที่เคยได้เห็นด้วยตาตนเอง ชุมชนอามิชเป็นภาพตัดที่โดดเด่นจากโลกสมัยใหม่ ด้วยการแยกตัวออกจากเทคโนโลยี และความสะดวกสบายรถยนต์ โทรทัศน์ หรือแม้แต่เครื่องจักรง่ายๆก็ไม่มีให้เห็นในชีวิตประจำวัน เพราะพวกเขาให้ความสำคัญกับชุมชนมากกว่าความเป็นปัจเจกกระบวนทัศน์ทั้งหมดนี้ ถูกรากฐานด้วยความเชื่อทางศาสนาอย่างลึกซึ้ง ซึ่งส่งอิทธิพลต่อประเพณี ความสัมพันธ์ และโครงสร้างครอบครัว พฤติกรรม อย่างเช่น รักเพศเดียวกัน ซึ่งถูกมองว่าไม่สอดคล้องกับหลักคำสอนของอามิช จึงถือว่าไม่เหมาะสม ผู้นำโบสมักกล่าวว่าความรู้สึกเช่นนี้ พบได้น้อยมาก แต่ชุมชนใดก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ทั้งหมด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีใครสักคนเริ่มตั้งคำถาม เกี่ยวกับอัตลักษณ์ของตัวเองในสังคมดังเดิม เข้มข้น เช่นนี้การพูดออกมาตรงๆแทบเป็นไปไม่ได้ และผู้ที่ต่อสู้กับความรู้สึกเหล่านี้มักต้องเผชิญความท้าทายหนักหน่วง วัฒนธรรมอามิชที่ยึดมั่นกฎเกณฑ์เคร่งครัดทำให้แทบไม่มีพื้นที่สำหรับการยอมรับความแตกต่างทางตัวตน คนหนุ่มสาวที่ต้องการค้นหาหรือแสดงออกตามตัวตนเอง มักเสี่ยงที่จะสูญเสียครอบครัวชุมชน และวิถีชีวิตทั้งหมดที่ตนรู้จัก ทางเลือกที่พวกเขาพบมักมีเพียงการกดทับความรู้สึก หรือไม่ก็ออกจากชุมชนไปอย่างสิ้นเชิงสำหรับผู้ที่ตัดสินใจอยู่ต่อโบสจะมีการให้คำปรึกษา โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อพาพวกเขากลับสู่คำสอนของอามิช มากกว่าการเปิดพื้นที่แห่งการยอมรับ แม้เช่นนั้น ชาวอามิชก็ยังยืนยันว่ามนุษย์ทุกคนสมควรได้รับความรัก แม้ว่าวิธีของพวกเขาอาจยังไม่พร้อมอบรับความหลากหลายของอัตลักษณ์ก็ตาม ภาพสะท้อนนี้ช่วยให้เราเข้าใจโลกทัศน์ของชาวอามิชผ่านเลนส์ที่ซับซ้อนเต็มไปด้วยศรัทธาประเพณีและความเป็นตัวตน ซึ่งชวนให้ค้นลึกลงไปในชุมชนที่ผู้คนนอกมักเข้าใจไม่ถ่องแท้ เช่นเดียวกับทุกสังคมความรักและความสัมพันธ์มีบทบาทสำคัญในชีวิตของชาวอามิช แม้จะถูกกำกับด้วยกฎวัฒนธรรมเฉพาะตัว ความสัมพันธ์ก่อนแต่งงานถูกห้ามอย่างเป็นทางการ แต่ก็ยังเกิดขึ้นได้เหมือนในหลายสังคมอื่น เมื่อเกิดการตั้งครรภ์ก่อนแต่งงานชาวอามิชมักจัดการด้วยวิธีของตนเอง โดยมักสนับสนุนให้คู่รักแต่งงานอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิด งานแต่งงานเร่งด่วน ซึ่งจัดขึ้นนอกฤดูกาลแต่งงานปกติ เพื่อลดความอับอายของครอบครัว แนวทางนี้ช่วยให้ชุมชนรับมือกับสถานการณ์ โดยไม่เกิดผลกระทบทางสังคมมากเกินไป ต่างจากแนวโน้มสังคมอเมริกันทั่วไป ซึ่งผู้คนแต่งงานช้าลงเรื่อย คนอามิชส่วนใหญ่แต่งงานตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นทางเหตุผลสำคัญมาจากพิธีบัพติศมก่อนแต่งงาน ซึ่งเป็นการประกาศความมุ่งมั่นต่อทั้งสรทาและคู่ชีวิตจากการศึกษาของสำนัก Young Center for Anabaptist and Pietist Studies ในปี สองพันยี่สิบสาม พบว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนหนุ่มสาวชาวอามิชแต่งงานก่อนอายุ ยี่สิบห้า ประเพณีนี้สืบทอดอย่างมั่นคงมายาวนานหลายรุ่น การแต่งงานในชุมชนอามิชมิใช่เพียงการรวมตัวคนสองคน แต่ยังเป็นสายสัมพันธ์ทางจิต วิญญาณที่สะท้อนความจงรักภักดีต่อโบสถ์การมีคู่ครองเพียงหนึ่งคน เป็นคุณค่าที่หยั่งรากลึกและครอบครัวถือเป็นศูนย์กลางของสังคมอามิช แต่เมื่อความสัมพันธ์ก่อนแต่งงานมีข้อจำกัดมากเช่นนี้ แล้วชาวอามิชเรียนรู้เรื่องความรักชีวิตคู่ และการสร้างครอบครัวกันอย่างไร ประเด็นชวนสงสัยนี้เปิดหน้าต่างให้เราเห็นโลกที่แตกต่างจากของเรามากทีเดียว ก่อนที่เราจะดำดิ่งลึกไปประเพณีแสนประหลาด แต่ชวนหลงใหลเหล่านี้ฉันมีเรื่องอยากขอเล็กน้อยค่ะ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสนับสนุนช่องของพวกเรา การสนับสนุนของคุณมีความหมายมาก และช่วยให้เราสร้างเนื้อหาที่ดียิ่งขึ้นไปอีก ตกลงไหมคะ ในโลกของชาวอามิชความเรียบง่าย และความถ่อมตนเป็นแนวทางของทุกมิติในชีวิต รวมถึงประเด็นที่สังคมทั่วไปมักพูดกันอย่างเปิดเผย ด้วยหนึ่งในนั้น คือ เรื่องความสัมพันธ์เชิงรัก และการสืบพันธุ์ของมนุษย์ ซึ่งยังคงเป็นหัวข้อที่แทบไม่ถูกกล่าวถึง แตกต่างจากระบบการศึกษาสาธารณะที่มีหลักสูตรเพศศึกษาเป็นส่วนหนึ่งอย่างเป็นทางการ โรงเรียนของชาวอามิชกลับละเว้นหัวข้อนี้ทั้งหมด สะท้อนถึงบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกมานานแทน ที่จะเรียนรู้ผ่านบทเรียนในห้องเรียนเด็ก และวัยรุ่นอามิชจะได้ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับการสืบพันธุ์แบบไม่เป็นทางการ พวกเขามักสังเกตพฤติกรรมตามธรรมชาติของสัตว์เลี้ยงในฟาร์ม แอบได้ยินบทสนทนาของผู้ใหญ่หรือพูดคุยกับเพื่อนแจ้ง และว่าค่อยต่อเติมความรู้ทีละหน่อย วิธีการเช่นนี้ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่กระจัดกระจายและค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งต่างจากการเรียนรู้แบบเป็นระบบ และอ้างอิงข้อเท็จจริงในชุมชนภายนอกของอามิชอย่างชัดเจน การขาดการสอนอย่างทางการนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับผลกระทบต่อผู้ใหญ่ชาวอามิช เมื่อพวกเขาเข้าสู่ชีวิตสมรสและการสร้างครอบครัวผู้เชี่ยวชาญอย่างดรโดนัทเครบิน แห่งศูนย์ศึกษากลุ่มอนาแบปติสและเพียทิส ชี้ให้เห็นว่า การไม่มีความรู้ที่เป็นโครงสร้างชัดเจน อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดและความท้าทาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคู่แต่งงานอามิชวัยหนุ่มสาวผู้หญิงจำนวนมาก อาจพบว่าตนเองไม่พร้อมรับความเป็นจริงของชีวิตสมรส ทั้งในด้านการสืบพันธุ์ความยี นยอมและสิทธิในการตัดสินใจเกี่ยวกับร่างกายของตนเอง แนวปฏิบัติทางวัฒนธรรมอันโดดเด่นนี้ สะท้อนให้เห็นทั้งจุดแข็งและความซับซ้อนของวิถีอามิช ซึ่งชวนให้ใครหลายคนได้ขบคิดตาม ลองจินตนาการว่าคุณก้าวเข้าสู่โลกที่รถม้าแทนรถยนต์ เทคโนโลยีแทบไม่มีให้เห็น และชีวิตดำเนินไปด้วยศรัทธา ครอบครัวและประเพณีสำหรับคนหนุ่มสาวชาวอามิชนี่ ไม่ใช่เรื่องในอดีต หรือวิถีชีวิตทางเลือก แต่คือความจริงในทุกวันของพวกเขา ทว่าในช่วงสั้นๆของวัยเยาว์มีช่วงเวลาพิเศษที่เรียกว่ารัมสปริงกา เปิดประตูไปสู่อีกโลกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงรัมสปริงกามักถูกโรแมนติไซส์ว่าเป็นห่วงเวลาแห่งอิสรภาพ แต่แท้จริงแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้น นี่คือการเดินทางค้นหาตัวเองที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความหมายส่วนตัวลึกซึ้งในช่วงนี้ชายหญิงอามิชวัยรุ่นได้รับการส่งเสริมหรืออย่างน้อยก็อนุญาตให้ทดลองใช้ชีวิตในแบบที่อยู่นอกเหนือชุมชนพะพวกเขาอาจลองแต่งกายแบบสมัย เล่นโซเชียลมีเดีย ไปงานปาร์ตี้ หรือแม้แต่ลองดื่มแอลกอฮอล์และออกเดททว่ารัมสปริงกาไม่ได้เป็นเพียงช่วงเวลาแห่งการปล่อยตัว หากแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจครั้งสำคัญชุมชนอามิช องค์ประเพณีนี้ด้วยความหวังว่าเยาวชนจะกลับมาพร้อมตั้งใจยึดมั่นในคุณค่าที่เติบโตมาด้วยกัน และน่าทึ่งที่ผลการศึกษาพบว่าเยาวชนอามิชมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลือกกลับสู่ชุมชนรับบัพติศมา และยืนยันคำปฏิญาณต่อศรัทธาและครอบครัว อัตราการกลับสู่ชุมชนที่สูงนี้บ่งบอกถึงพลังของประเพณีอามิช และเสน่ห์ของสังคมที่แน่นแฟ้นของพวกเขาอย่างชัดเจนสำหรับผู้ที่ตัดสินใจไม่กลับมา ผลลัพธ์นั้นหนักหนาไม่น้อย การเลือกชีวิตนอกชุมชนอามิชมักหมายถึงการแยกจากครอบครัวและสังคมที่เติบโตมานับตั้งแต่เกิด นี่คือการตัดสินใจที่ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างยิ่ง พร้อมความท้าทายในการใช้ชีวิตในโลกที่ไม่คุ้นเคยเลย ถ้าคุณได้รับโอกาสให้ลองใช้ชีวิตนอกทุกสิ่งที่คุณเคยรู้จัก คุณจะเลือกอย่างไร คุณจะกระโจนเข้าสู่โลกสมัยใหม่เต็มตัว หรือจะยังคงภักดีต่อรากเหง้าของตนเอง มาบอกเล่าความคิดกันในคอมเมนต์นะว่า รัมสปริงกาของคุณจะมีหน้าตาแบบไหน ประเพณีแห่งการสำรวจทดลองนี้แตกต่างอย่างชัดเจนจากมุมมองด้านอื่นๆของชีวิตอามิช เช่นการจัดการเรียนรู้ในโรงเรียน ซึ่งหลีกเลี่ยงหัวข้อเกี่ยวกับความรักและการสืบพันธุ์อย่างตั้งใจ เพื่อคงความเรียบง่ายและความไร้เดียงสา ไว้วิธีการนี้สะท้อนความเชื่อว่าการลดการรับรู้เรื่องทางโลก จะช่วยเสริมความผูกพันต่อศรัทธาและประเพณี คุณมีมุมมองอย่างไรกับประเด็นน่าหลงใหลนี้ของวัฒนธรรมอามิช แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ในหลายวัฒนธรรม การเกี้ยวพาราสีมักเกิดขึ้นผ่านการออกเดทที่คู่รักได้ใช้เวลาร่วมกันเพื่อสร้างสายสัมพันธ์ แต่สำหรับชุมชนอามิช แนวคิดเรื่องการเกี้ยวพาราสีกลับมีเส้นน่าค้นหาในรูปแบบเฉพาะตัว ที่เรียกว่าบันเดอร์ลิง ประเพณีเก่าแก่หลายศตวรรษนี้ สะท้อนวิธีสร้างความสัมพันธ์ที่ยึดความเรียบง่าย ความสุภาพ เรียบร้อย และการผูกพันทางอารมณ์ เป็นสำคัญบันเดอร์ลิง คือการที่คู่รักซึ่งกำลังคบหากันนอนร่วมเตียงเดียวตลอดทั้งคืน โดยยังคงสวมเสื้อผ้าอย่างมิดชิด แม้จะอยู่ใกล้กันเพียงใด ก็ต้องปฏิบัติตามกฎเคร่งครัด ห้ามมีความใกล้ชิดทางกายทุกประเภท จุดมุ่งหมายคือการเปิดพื้นที่ให้ทั้งสองได้พูดคุยกันอย่างจริงใจ และสร้างสายสัมพันธ์ทางอารมณ์ โดยปราศจากแรงกดดัน หรือสิ่งดึงดูดทางกายภาพ ในวัฒนธรรมอามิชบันเดลิง จึงเป็นพิธีกรรมก่อนแต่งงานที่สะท้อนหัวใจสำคัญของศรัทธาครอบครัวและประเพณี เพื่อให้แน่ใจว่าขอบเขตของประเพณีนี้ได้รับการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ชาวอามิชจึงมีวิธีการต่างใหม่ เช่นการใช้แผ่นไม้กั้นกลางเตียง หรือบางครั้งคู่รักอาจถูกห่ออยู่ในถุงผ้าแยกกันเพื่อลดโอกาสสัมผัสทางกาย วิธีเหล่านี้ช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ยกให้ความผูกพันทางใจสำคัญปฏิสัมพันธ์ทางกาย สอดคล้องกับค่านิยม ด้านความสุภาพและการยับยั้งชั่งใจของชุมชนรากฐานของบันเดอร์ลิง ไม่ได้มีเฉพาะในวัฒนธรรมอามิช เพราะเคยปรากฏในหลายภูมิภาคของยุโรปและอเมริกาในยุคแรก แม้สังคมอื่นจะค่อยฮะเลื่อนหายไปจากประเพณีนี้ แต่ในชุมชนอามิชกลับยังคงสืบต่อเป็นส่วนสำคัญของการเกี้ยวพาราสี อย่างไรก็ตาม กลุ่มอามิชบางกลุ่มในปัจจุบันก็เริ่มปรับรับวิธีใหม่วิธีใหม่ๆนี้การออกเดทแบบมีผู้ใหญ่ดูแลแทนบันเดอร์ลิง แต่วิธีดั้งเดิมนี้ก็ยังคงเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจ ว่าชาวอามิชให้คุณค่ากับความเข้ากันได้ทางอารมณ์ มากกว่าความดึงดูดทางกายอย่าง ไรในสังคมที่ไม่มีระบบการเรียนรู้เรื่องชีวิตทางเพศอย่างเป็นทางการบันเดอร์ลิง จึงเป็นหนึ่งในวิธีที่ถูกควบคุม เพื่อให้คู่หนุ่มสาวได้ใช้เวลารวมกันอย่างมีความหมาย ก่อนตัดสินใจสร้างชีวิตคู่ตลอดไป แนวทางนี้แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจากการออกเดทในโลกสมัยใหม่ เปิดหน้าต่างให้เราได้มองมองเข้าสู่โลกที่ศรัทธาและประเพณีเป็นตัวกับทุก อย่างก้าวของชีวิต คุณคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับบันเดอร์ลิงในฐานะวิธีการเกี่ยวพาราสีแบบอามิช มันสะท้อนความเคารพต่อคุณค่าดั้งเดิม หรือคุณมองเห็นความท้าทายในแนวทางนี้ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ในชุมชนอามิช ชีวิตหมุนรอบศรัทธา ประเพณี และความเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้งในระเบียบธรรมชาติ แนวคิดนี้ส่งอิทธิพลไปถึงการวางแผนครอบครัว ที่ชาวอามิชมักยึดถือหลักว่าปล่อยให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า ครอบครัวใหญ่ที่มีลูกตั้งแต่ หกถึงสิบ คน จึงเป็นเรื่องปกติ ถือเป็นสัญลักษณ์ของพรจากเบื้องบนมากกว่าการตัดสินใจส่วนบุคคล ยามก็ตามบาม ปัจจุบันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่สำคัญ ซึ่งสะท้อนพัฒนาการเงียบของมุมมองชาวอามิชตามความเชื่อดั้งเดิม ชาวอามิชมองว่าจำนวนบุตรเป็นเรื่องของศรัทธาเชื่อว่าลูกทุกคนคือพรที่ควรต้อนรับ โดยไม่เข้าไปแทรกแซง แต่การศึกษาล่าสุดรวมถึงข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านอามิชโดนันเคบินระบุว่าขนาดครอบครัวเฉลี่ยลดลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา จึงเกิดคำถามว่าปัจจัยสมัยใหม่เริ่มส่งผลต่อคุณค่าดั้งเดิมเหล่านี้หรือไม่ แม้ว่าการคุมกำเนิดยังไม่ใช่เรื่องแพร่หลายในหมู่ ชาวอามิช แต่ก็มีบางสถานการณ์ที่ทำให้คู่รักต้องพิจารณาวิธีวางแผนครอบครัว เช่นปัญหาสุขภาพ หรือเมื่ออายุใกล้หมด ช่วงมีบุตรหลายคู่จะปรึกษาแพทย์ เกี่ยวกับการคุมกำเนิดวิธีวางแผนแบบธรรมชาติ จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก เพราะยังสอดคล้องกับหลักการของอามิชที่หลีกเลี่ยงเทคโนโลยีทางการแพทย์ ที่ไม่จำเป็นสำหรับผู้หญิงที่มีอายุมาก การทำมันกำลังถูกยอมรับมากขึ้น เมื่อการตั้งครรภ์เพิ่มเติมอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ การไปพบแพทย์ในคลินิกชนบทซึ่งมักให้คำแนะนำเรื่องการวางแผนครอบครัวเพื่อเหตุผลทางการแพทย์ ก็ทำให้ชาวอามิชต้องพิจารณามุมมองใหม่ แม้ว่าวิธีที่เลือกใช้จะยังมีเพียงเล็กน้อยและระมัดระวัง แต่ก็สะท้อนการขยับจากแนวคิดชะตากำหนดทุกอย่าง ไปสู่การตัดสินใจที่คำนึงถึงปัจจัยด้านสุขภาพควบคู่กันตามข้อมูลของดรเครบิน แนวโน้มการเลือกใช้วิธีวางแผนครอบครัวแบบจำกัด หรือแบบธรรมชาตินี้ แสดงถึงการปรับตัวอย่างช้า แต่ชวนสนใจของชุมชนอามิชเป็นเครื่องยืนยันว่าพวกเขายังสามารถคงไว้ซึ่งประเพณีดั้งเดิม ขณะเดียวกันก็หาวิธีดูแลสุขภาพ และความเป็นอยู่ของครอบครัว ให้สมดุลกับศรัทธาอย่างมั่นคง คุณมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแต่สำคัญในเรื่องการวางแผนครอบครัวของชาวอามิช มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างค่ะ ชาวอามิชเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องชุมชนที่เหนียวแน่นและค่อนข้างปิดตัวเอง ซึ่งช่วยรักษาขนบธรรมเนียมดั้งเดิม ไว้ด้วยความตั้งใจ อันมั่นคง อย่างก็ตามการใช้ชีวิตเช่นนี้ก็มาพร้อมความท้าทายเฉพาะตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการความหลากหลายทางพันธุกรรม การอยู่อาศัยอย่างใกล้ชิดในชุมชนที่มีอิทธิพลจากภายนอกจำกัด ทำให้กลุ่มพันธุกรรมมีขนาดเล็กลง และก่อให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับการผสมเลือดฉีด รวมถึงปัญหาสุขภาพที่อาจตามมา ประชากรอามิชส่วนใหญ่พึ่งพาตนเองและมีคนนอกเข้าร่วมน้อยมาก จึงไม่น่าแปลกที่คู่ฝหลายคู่จะมีสายสัมพันธ์ทางเครือญาติกัน ไม่มากก็น้อย เช่นเป็นลูกพี่ลูกน้องลำดับที่สอง ประชากรอามิชในทวีปอเมริกาเหนือคาดว่ามีประมาณสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันคนในปี สองพันยี่สิบสี่ และการเติบโตของประชากรส่วนใหญ่เกิดจากการแต่งงานภายในกลุ่มมากกว่าการเปลี่ยนศาสนาหรือการแต่งงานกับผู้ที่ไม่ใช่อามิชปัจจัยทั้งหมดนี้นำไปสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าผลผู้ก่อตั้ง คือการที่กลุ่มผู้ตั้งถิ่นฐานขนาดเล็กเป็นรากฐานทางพันธุกรรม และขยายต่อเนื่องหลายชั่วอายุคน โดยแทบไม่มีพันธุกรรมใหม่จากภายนอก ผลผู้ก่อตั้งนี้ส่งผลให้ชุมชนอามิชมีความชุกของโรคทางพันธุกรรมบางชนิดสูงกว่าประชากรทั่วไป เช่นกลุ่มอาการเอลิสเวนเคอร์เวนซึ่งเป็นความผิดปกติทำให้ตัวเต้หายาก รวมถึงโรคพันธุกรรมแบบยีนด้อยอื่นๆ เมื่อรับรู้ถึงความเสี่ยงเหล่านี้ ครอบครัวอามิชจำนวนมาก จึงสนับสนุนให้วัยหนุ่มสาวมองหาคู่ครองจากชุมชนอามิชใกล้เคียง แม้ว่าวิธีนี้จะไม่สามารถลดความเสี่ยงได้ทั้งหมด แต่ก็ช่วยเพิ่มความหลากหลายทางพันธุกรรมได้เล็กน้อย และลดโอกาสเกิดดอกยีนินยีนอยง ชุมชนขนาดใหญ่ เช่นแลงคาสเตอร์ในรัฐเพนซิลเวเนีย และโฮมส์เคาน์ตี้ในรัฐโอไฮโอ อาจเผชิญปัญหาทางพันธุกรรมน้อยกว่าชุมชนเล็กและโดดเดี่ยว เนื่องจากมีความหลากหลายของสายตระกูลมากกว่า แม้ชาวอามิชจะไม่มีนโยบายอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการให้คำปรึกษา หรือการตรวจคัดกรองทางพันธุกรรม แต่บางชุมชนก็เริ่มเปิดใจต่อวิธีการเหล่านี้มากขึ้น เป็นลำดับเพราะครอบครัวบางส่วนปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพที่รู้ลึกเกี่ยวกับโรค ทางพันธุกรรม ซึ่งพบได้บ่อยในหมู่อามิช เพื่อช่วยให้พวกเขาจัดการ และวางแผนรับมือความเสี่ยงด้านสุขภาพในชุมชนขนาดเล็ก ที่มีตัวเลือกคู่ครองจำกัดคนรุ่นใหม่ มักประสบความท้าทาย เพราะอาจมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนที่ตนสนใจ เพื่อแก้ปัญหานี้ วัยรุ่นอามิชบางกลุ่ม ได้รับการส่งเสริมให้เดินทางไปยังชุมชนอื่น หรือเข้าร่วมงานรวมตัวขนาดใหญ่ ซึ่งเปิดโอกาสให้พบผู้คนจากหลายพื้นที่ และอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีความหลากหลายทางพันธุกรรมมากขึ้น น่าสนใจว่า งานวิจัยเกี่ยวกับโรคทางพันธุกรรมในชาวอามิชไม่เพียงช่วยให้เข้าใจสุขภาพของชุมชนเหล่านี้มากขึ้น แต่ยังนำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนวงกว้างอีกด้วย บุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานร่วมกับอามิชได้พัฒนาวิธีการที่ให้ความเคารพต่อค่านิยมดั้งเดิมของชุมชน พร้อมทั้งรับมือกับความท้าทายด้านความหลากหลายทางพันธุกรรมที่มีจำกัดพร้อมกัน คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับสมดุลอันละเอียดอ่อนระหว่างประเพณีกับความท้าทายสมัยใหม่แบบนี้บ้าง มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ในวัฒนธรรมอามิช ซึ่งประเพณีถูกฝังลึกอยู่ในทุกแง่มุมของชีวิต การไม่มีการให้ความรู้ด้านเพศศึกษาอย่างเป็นทางการทำให้เกิดความท้าทายอย่างมาก โดยเฉพาะกับผู้หญิงภายใต้โครงสร้างทางสังคมที่ให้ผู้ชายเป็นศูนย์กลางชุมชน ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับอำนาจของฝ่ายชาย ภายในครอบครัว และความสัมพันธ์ ซึ่งส่งผลต่อความคาดหวังในชีวิตสมรส รวมถึงมุมมองต่อความใกล้ชิดและการให้ความยินยอมตั้งแต่วัยเยาว์ ผู้หญิงอามิชมักถูกสอนให้ยึดถือความสุภาพอ่อนน้อมการเชื่อฟัง และความเรียบร้อย ค่านิยมเหล่านี้ได้รับการปลูกฝังเรื่อยมา เพื่อเตรียมให้พวกเธอใช้ชีวิตในบทบาทที่ การตอบสนองความต้องการของสามี ถูกมองว่าเป็นหน้าที่สำคัญของชีวิตคู่ การพูดคุยเรื่องการให้ความยินยอม ในแบบที่สังคมทั่วไปเข้าใจ มักไม่เกิดขึ้นในชุมชนอามิชทำให้ผู้หญิงจำนวนมากไม่รู้จักเครื่องมือ หรือไม่มีความมั่นใจ พอที่จะกำหนดขอบเขตของตนเองในความสัมพันธ์อันใกล้ชิด การขาดความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ การเจริญพันธุ์ และหลักความเคารพซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ ยิ่งทำให้ปัญหาซับซ้อนขึ้น ผู้หญิงอามิชจำนวนไม่น้อยก้าวเข้าสู่ชีวิตสมรส โดยแทบไม่เข้าใจร่างกายของตนเอง หรือแนวคิดเรื่องการยินยอมร่วมกัน ช่องว่างความรู้เช่นนี้ทำให้การปรับตัวเข้ากับความคาดหวังในชีวิตคู่เป็นเรื่องยาก และอาจทำให้พวกเธอรู้สึกไม่มั่นใจในสิทธิและอำนาจของตนเองสำหรับผู้ชายอามิช ความเงียบในเรื่องเพศ และความสัมพันธ์นี้ส่งผลให้ความคาดหวังแบบดั้งเดิมสืบเนื่องต่อไป โดยความใกล้ชิดในชีวิตคู่ ชีวิตคู่มักหมุนรอบต้องการของฝ่ายชาย เมื่อไม่มีพื้นที่ให้ตั้งคำถามหรือท้าทายบรรทัดฐานเดิมทั้งชายและหญิง จึงยังคงผูกมัดอยู่กับธรรมเนียมที่กำหนดบทบาทให้พวกเขาความละเอียดอ่อน ระหว่างการยึดถือประเพณีกับความเข้าใจใหม่ ที่คอยใหญ่เตโปขึ้นทำให้เกิดคำถามสำคัญว่าชุมชนจะรักษาอาคุณค่าของตนไว้ได้อย่างไร ในขณะเดียวกันก็เปิดรับมุมมองสมัยใหม่ เกี่ยวกับการยินยอมและความเคารพซึ่งกันและกัน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง มาแบ่งปันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ในสังคมอามิช ซึ่งธรรมเนียมดั้งเดิม เป็นเสาหลักของชีวิตประจำวันเด็กสาวจำนวนมากต้องเผชิญกับความคาดหวังที่ซับซ้อนการรักษาบทบาทของตนภายในครอบครัวถือเป็นเรื่องสำคัญ แต่สำหรับผู้ที่ตั้งคำถามหรือกล้าแสดงความกังวล ผลลัพธ์ที่ตามมา มักคือโดดเดี่ยวค่านิยมของชุมชน ไม่สนับสนุนการพูดถึงปัญหาส่วนตัว หรือปัญหาชีวิตคู่ อย่างเปิดเผย ส่งผลให้ความเงียบเอ็นแม่กลายเป็นวัฒนธรรมที่พบได้ทั่วไป แม้จะมีอุปสรรค แต่ผู้หญิงอามิชบางคนที่ออกจากชุมชนก็กล้าหาญพอที่จะเล่าประสบการณ์ของตนผ่านหนังสือแพลตฟอร์มออนไลน์ และสารคดี ทำให้ผู้คนได้เห็นความท้าทายของการใช้ชีวิต ภายใต้กฎเกณฑ์เข้มงวดของความคาดหวังในชีวิตสมรส เรื่องราวเหล่านี้ช่วยจุดประกายบทสนทนาสำคัญ เกี่ยวกับความจำเป็นของความเข้าใจ และความสมดุล โดยเฉพาะเรื่องการยินยอม และการมีอำนาจตัดสินใจในความสัมพันธ์ จำนวนผู้ที่ออกจากชุมชนอามิชเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้สังคมภายนอกเริ่มเข้าใจรูปแบบความสัมพันธ์ และค่านิยมฝังรากลึกเหล่านี้มากขึ้น เครือข่ายช่วยเหลือและกลุ่มสนับสนุนต่างๆก็เริ่มก้าวเข้ามามีบทบาท โดยให้ทรัพยากรการให้คำปรึกษา และพื้นที่สำหรับผู้ที่ต้องการอาจแบ่งปันประสบการณ์ โดยเฉพาะผู้หญิงอามิช เพื่อขอความช่วยเหลือ แม้ว่าระบบชายเป็นใหญ่จะยังคงเป็นศูนย์กลางของสังคมอามิช แต่บทสนทนาที่เริ่มก่อตัวขึ้นเกี่ยวกับขอบเขตส่วนตัวและความเคารพ ก็เริ่มส่งแรงกระเพื่อมไปยังชุมชนดั้งเดิมเหล่านี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ความเท่าเทียมมากขึ้น คุณคิดว่าแรงกระเพื่อมเล็กๆเหล่านี้จะพาไปสู่อนาคตที่ดีกว่าได้ไหม มาร่วมพูดคุยและสำรวจการเปลี่ยนแปลงนี้ไปด้วยกันค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดและเติบโตในชุมชนอามิช การตัดสินใจออกจากชุมชนถือเป็นการเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ เพราะหมายถึงการก้าวออกจากวิถียึดโยงโดยประเพณีครอบครัวและศรัทธา การตัดสินใจนี้มักเกิดจากความต้องการเสรีภาพประสบการณ์ใหม่ หรือวิถีชีวิตที่ต่างออกไป และแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การออกจากชุมชนอามิชต้องเผชิญกับธรรมเนียมที่เรียกว่าไมดุงหรือการตัดขาดผู้ที่ออกไป มักถูกจำกัดการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของครอบครัว เช่นมื้ออาหารงานโบสถ์หรือการรวมตัวของชุมชน แม้แต่การพูดคุยธรรมดากับสมาชิกครอบครัวก็อาจลดลง โดยมีการแบ่งพื้นที่หรือลดการติดต่ออย่างตั้งใจใจไมดุง ไม่ใช่เพียงการทำให้โดดเดี่ยว แต่เป็นวิธีที่ชุมชนใช้รักษาคุณค่าของตนเอง และส่งสารชัดเจนว่า การเลือกใช้ชีวิตภายนอกชุมชน มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งสำหรับหลายคน การสูญเสียสายใยอันแน่นแฟ้นเช่นนี้ สร้างบาดแผลทางอารมณ์อย่างมาก สายสัมพันธ์ในครอบครัวมีความสำคัญสูงสุดในชีวิตอามิชทำให้การสูญเสียสิ่งนี้ยิ่งเจ็บปวด ผู้คนจำนวนไม่น้อยลังเล กับการตัดสินใจของตนเอง และบางครั้งก็เลือกกลับไปสู่ชีวิตแบบอามิชอีกครั้ง เส้นทางที่เต็มไปด้วยความรู้สึกทั้งเจ็บปวดและสับสนนี้ทำให้เราเห็นถึงความลึกซึ้งของความผูกพัน ในชุมชนอามิช และนำไปสู่คำถามสำคัญว่าเสรีภาพส่วนตัวมีคุณค่าเพียงใด เมื่อเทียบกับพลังของสายสัมพันธ์ในครอบครัว แล้วคุณล่ะจะเลือกกระโดดไปสู่ชีวิตใหม่ หรือยังคงหยั่งรากอยู่ในธรรมเนียมเดิม แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ การออกจากชุมชนอามิชเป็นการตัดสินใจที่ลึกซึ้งและท้าทายทั้งในด้านอารมณ์และการปรับตัว ผู้ที่เติบโตมากับวิถีที่แยกตัวจากโลกภายนอก ต้องก้าวออกจากทุกสิ่งที่คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่อยู่กับพวกเขามาตั้งแต่เกิด การเดินเส้นทางใหม่ นั้นจึงต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ปรับตัวเข้าหาสังคม และทำความเข้าใจกับโลกสมัยใหม่ ที่แทบไม่คุ้นเคยในด้านอารมณ์ ผลกระทบอาจรุนแรงมาก เพราะความผูกพันในครอบครัวคือหัวใจของชีวิต อามิชการออกจากชุมชน จึงมักหมายถึงการสูญเสียความสัมพันธ์สำคัญเหล่านี้ ความใกล้ชิดในชุมชนทำให้การแยกจากกันเป็นเรื่องเจ็บปวด และหลายครั้ง การตัดสินใจออกไปอาจถูกมองว่าเป็นการปฏิเสธคุณค่าและธรรมเนียมของครอบครัว ความรักหรือความสัมพันธ์กับคนภายนอก ก็ยิ่งทำให้การตัดสินใจนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีกสำหรับหลายคน ระบบสนับสนุนคือสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาข้ามผ่านช่วงเวลานี้ได้ องค์กรอย่าง Mission to Amish People หรือ A M A P ช่วยจัดหาที่พักการศึกษา และการให้คำปรึกษาด้านอารมณ์ เพื่อให้ผู้ที่ออกจากชุมชนสามารถก้าวเข้าสู่สังคมสมัยใหม่ได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ อดีตอามิชหลายคนยังใช้โลกออนไลน์เล่าประสบการณ์ของตน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นกำลังใจให้ผู้ที่กำลังตัดสินใจเช่นเดียวกัน แม้เส้นทางจะเต็มไปด้วยอุปสรรคหลายคน ก็ยังสามารถหาวิธีให้เกียรติรากเหง้าของตนเอง พร้อมกับก้าวสู่โลกกว้างได้อย่างงดงาม สร้างเส้นทางชีวิตใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความเข้มแข็ง และคำสัญญาแห่งเสรีภาพส่วนบุคคลได้อย่างลงตัว หวังว่าคุณจะชอบวิดีโอในวันนี้นะ ถ้าใช่ อย่าลืมกดปุ่มถูกใจและกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดวิดีโอน่าตื่นเต้นครั้งต่อไป การสนับสนุนของคุณช่วยให้เรามีกำลังใจสร้างสรรค์เนื้อหาที่ดียิ่งขึ้นไปอีก อย่าลืมชมวิดีโอต่อไปที่ปรากฏบนหน้าจอ ฉันมั่นใจว่าคุณจะต้องชอบแน่ๆและอย่าลืมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศที่คุณอยากให้เราไปสำรวจในครั้งหน้า ขอบคุณมากที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป